ไอ้ยาร้อยเหล่า สุดซีสุดซีคนสมัยเกี่ยวคนไม่ร้อย
นี่ทำไรไปไหนกันครับ
ทีนี้ทำไม
กับไฟไปห้าลูกปลาผมฟังอีก
เป็นยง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 
ดักไปไหน
ดักฟังไอ้ตำหน้ากองบริน้ำต้มเลยว่าเราตรงนี้
อ๋อนี่น้ำท่วมใช่ไหม
กับหลับดีไหมเลย อย่างหนึ่งถึงบัวเต้าบัวเต้า ไอ้ยาร้อยเหล่า
นี่ทำไรไปไหนกันครับ
กับไฟไปห้าลูกปลาผมฟังอีก
ดักไปไหน
ดักฟังไอ้ตำหน้ากองบริน้ำต้มเลยว่าเราตรงนี้
อ๋อนี่น้ำท่วมใช่ไหม
กับหลับดีไหมเลย นี่น้ำเริ่มถึงครับ
อืม นี่ท่วมแล้วไปไหน
ก็เพิ่งถึงมาตอนเช้า
แล้ว
ก็คืนนี้อาจจะเต็มก็ได้คืนนี้ อาจจะบาดนุ่นนี่เลย
ตึงดักปูบ้างไปไหนเนี่ย
ก็ดักดักอดีนานุ่นเดี๋ยว
อืม
เดี๋ยวไปเล่
การไว้ได้ปลาได้มั้ง
น่าจะเป็นลูกปลาลุ่มๆนะวะ เพราะว่าปลาใหญ่เม็ดวังนี้มัน ธรรมชาติมันเริ่มเปลี่ยนแปลงปลาเริ่มเม็ดไม่มันแต่เล็กเอ้ยแต่เล็กจากปลาเต้าเราเอ้ย ว่าปลาจังนี่ปลาเต้าเราว่ะแต่เล็ก ใจเอาต่อเลย
ดักตรงไหน
คิดสิ่งใด ก็ให้สมในฤดีจงสบโชคดี วันปีใหม่
เนี่ยเนี่ย
อืม
ให้แต่ก้อนปลามาก
หากินไหนวะนี่นะ
ครับคนจะมายืนรอคิวกันเลยเอาปลาบ้างคนที่ว่าที่นี่ก็ได้แล้วคนละคั่วกัน
อืม อืม
มาไว้แหละโกงนี่ มาไว้แหละผมวงนี่ ย่างโต๊ะน้ำก็จมมาแล้วไปย่างไม่รู้ว่านายกช่วยเราได้ไหมนี่
ซึ่งปีตอนนี้ยัดเมนูอะไรเนี่ย
ก็ ถ้าว่าได้ลูกปลาขึ้นได้ก็อีกูเป็นลูกปลาตัวเดียว
อืม
คือ ถ้ามันจะดูมันนี่มันมันน่ากินยากันต้องกล่าวจังหวะมันเนี่ยน้ำจมน้ำไรมันเนี่ยคือได้ดักดักผงฟางได้ถ้าไม่งั้นก็มันไปช่วงน้ำน้ำแห้งนะช่วงไหนหน้า
ถูกหลักเรา
ก็เป็นหลุกหลัก
อืม
อ่าตอนนี้ที่บ้านเราไปเล่ผงฟางง่ายว่านะเพื่อว่ามีโอกาสเพื่อจะได้มากกว่านี้
อืม โอ้นี่ของใครเนี่ย ของพี่เดนี่มาหรอ
หลักๆพวกหลักของเบื่อน
หนักเข้าไป
ครับ คือช่วงนี้มันต้องทำงาน
เจ้า เจ้า
เอาครับโอเค
ตัวนี้เป็นปลาอะไรครับ
นี่ปลาหางแดง
อืม
ปลาดีนี่ปลาวัด
แต่บางคนก็เรียกปลาแก้มจำ นี่ก็เรียกว่าปลาพี่นิยมทำเป็นปลาเลี้ยงปลาไปได้ตูเพราะมันจะเห็นกลางเลย
อืมตัวไซส์นะ
มันจะเป็นตัวไซ
ปลารถนะวะ
อืม
ไม่ว่าเจ้า
อะไรหลักปลือเจ้ามันมาเร็ว
เจ้ามาเลย
เพื่อนนะ
กับเดี๋ยว
เรือ เจ้ามาตั้นแล้วเรือ
กับเจ้ามาเนี่ยบอกเจ้ามาแล้วแต่ว่าไม่ได้หลักที่
ไม่อยากเลยตอนนี้
ไม่หรอกดิ
น่ะ ลำหลักหลายเจ้ามันจับได้โดยละม่อมก็ว่า <laughs> กันนั่งกับเขาเลย แต่คนบ้านเรานี่คือการมีน้ำใจตรงนี้มัน อย่างพลาดอยู่เลย
ครับ
คือ ถ้าได้มาคือกินไม่แม้กับแบ่งกันกิน
อ๋อ
เนี่ยแม่แม่ผงฟางถึงไอ้นวล โลกโลกมันเดียวโลกผงฟางเออนี่
โลกบาง อืม
เออรู้ว่าเจ๊เราบอกยกไปเดี๋ยวเยอะนี่ ไม่ได้เชื่อที่ที่เนี่ย ไม่ได้
ต่อสุดท้ายเนาะ ฮ่าพลาดเลยพลาดเลยเนี่ยพอเลยพอเลยไอ้ยาสุดยอดสุดยอด เนี่ยนี่เป็นน้ำใจของพี่น้องบ้านเรา
ใจดี
ขอบคุณมากับร้านนะ
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวข้าไป พวกเพชรอร่อยที่ที่ยากไล่วันเลยนี่ยากอยู่
ตีมาตีมา
นั่น นั่นนั่นเกียร์ที่นี่บ้านแหละบ้านแหละ
เอาไปรายการยาวแล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวบันไว้ตรงนี้
ไม่
ตัวยาว
โลยาวโลยาวซิตี้
ไอ้เนี่ยตัดตัดได้ ตัดไปคนละไว้คนละเอง
ร้อยยังกับทางน้อมเดี๋ยว
นี่คือได้มาแล้ว
กับเนี่ยเราได้วัตถุดิบมาแล้ว ก็ตอนนี้ก็ต้องมาทำกันแล้ว
ถึงวิธีการทำทำเดิม
ก็ก็ทำตัวไปคุดเกล็ดก็ผ้าพุ่งของกี้ออก
โอ้ปลาตัวนี้
อันนี้ก็อย่าคดเกล็ด คดเกล็ดออกไม่สะอาดปลาเน่าพ้น พอทำสะอาดนิดมันจะกินเนื้อกินเดือนกินดินมาขนาด
นี่เป็นเป็นอยู่เป็นนี่ดินนะ
ใครต้นมั่งเนี่ย
ว้ายิ่งเหรอ
ป่าพื้นครับ
โอ้ ว้า สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมผมโกมิด และทีมานรายการตีหม้อกอกระทะวันนี้พอดีวีซะนี้ อ่าได้จัด เมนูแบบบ้านๆเลยแบบไรแบบกลัวใจตรง
ครับ คือ หลับกระแสน้ำท่วมมาแล้ว
ครับแบบกลัวใจตรงเลยแบบนางยงทำกันเลยวันนี้การนี้เมื่อเดิมเราก็อยู่ที่อ่าสตูดิโอของรายการตีหม้อกอกระทะที่บ้านปีประดิษฐ์
ครับ ครับ
ที่น้องยาปลอง
ซิตี้
อ่าจัดจีน จัด เมนูอะไรเนี่ย
ก็ เป็นกัวเป็ดลูกปลา
กลัวเป็ด
ลูกปลาต้มลม
ลูกปลารุ่มๆอ่าเราไปเอาวัตถุดิบมาเลยก็ตั้งแต่เดี๋ยวเราไปหลักพวงบ้างก็มั่งก็ก็มั่ง
วัตถุดิบ อ๋อหลักเดี๋ยว
หลักกันก็กัน
ไม่ได้เข้ายาวมันหรอก
ผมไม่ก็ยาวที่
ครับ
โอ้ไม่ตั้งโต๊ะตั้งได้เลยวันนี้
ไม่
กับไม่ไม่
แบบหลกถุงเลยนะวันนี้นะ
ลงตรงเลยจัดเย็น
รอเต้าตั้งไม่ได้เดี๋ยวคนมาเดี๋ยว
คนมา
ลืมห้องมาแล้ว
เราได้บ้านเล่นได้บ้านเล่นตัน
ป้าป้าเลนตันหน่อยเดี๋ยว
ครับผมถึงแต่นี่เราตำรวจก่อนควันเดี๋ยวผมควันควันไปมีดก็จะ
อยาก
รอยจังซะนะรอยโยนี่
อ่าตัวยิกๆเลย
ไอ้เครื่องคั่วนี่ครับปกติธรรมดาบ้านเรานะ
ครับ
เราจ่าย
แบบเครื่องคั่วตัวไปอ่ามันได้ที่มา อะไรนะอ่าเป็นวัววัววัวกาอ่อน อ่อนจริงอืม อ่อนแบบนี้เลยติดที่มาเลย คั่วเตี้ยมอ่าถึงเอ่อ
คั่วเทียม อ่าหยิบหลี
บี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 
ก็ลูกปลาเดี๋ยวก็ได้มาขึ้นได้หยิบหลีนี่ก็ต้องประมาณ
สักกำมือ
ประมาณสักกี่ว่าดอก
ยี่มาดอกนะ
กับน่าน่าจะพอดีเพราะว่าพวกเพชรลูกปลาเนี่ยถ้ากินหัวกำนี่มันลำบาก
กันเปลือ
เพราะว่าลุงอย่างเพชรอยู่เลย
ไอ้ยอ โอ้ซุบซิดซุบซิดอ่ะ
กลับไปไหนว่าถ้าว่าเล่นแม่เพชรจังกินหัวกำเนาะ
อ๋อ
ยังสืบศาสตร์สืบศาสตร์
อ๋อว่าลุงยังเป็นเปีย
สุดซีดสุดซีด
อ๋อไม่ใช่เป็นวัดเตะเตะดำดักอ่า
เพิ่มความเพชรหล่อน
เตะประมาณดักช่องยันโตนะอ่า
ถ้าว่าไอ้ดีเราได้ใบมะกรูดมาใส่ที่ก็ได้ มันมันเพิ่มรสชาติข้างในก็ยังมีใบล่าเลย
อ๋อ เอาไม่ได้เลย
แต่ผมไม่เคฟเดี๋ยวผมผมไปเก็บจากสวนเลยเดี๋ยว
อ๋อมีในด้วน
กับคั่วเพชรลูกปลาเนี่ยนะครับใบล่ามันมันจะเหมือนคาดอะไรไปทิ้งเลย
แบบนั้นเลยเหรอได้ไปกดกันเนี่ย
กับ ใช่เลยครับได้เลยใช่เลย
ได้เลย
อ่าความ
เดี๋ยวผมใจนะ
ครับได้เลยได้เลย
ผมใจ
ได้เลยได้เลยได้เลย สุดซิดสุดซิด เต็มก้นทำไมเก็บก้นไปด้วย
ปีนี้ทำอะไร ฮะเป็นยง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 
ยุ่งเรื่องครับ
เรื่องมันพี่ อยากกิน อย่างไรหน้าคนกินกินมัมก็ฟ้า
ครับ โอ้ ครับสุดยอดเลยครับคนมาแล้วคนมาแล้วกลับมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยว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 
คนกว่าจะไม่เป็นแก๊งเลยนะ
ไม่ก่อนกันบอกคุณ
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ว่าเราไปหาวัตถุดิบหาวัตถุดิบหาลูกปลาหาอะไรมาเรียบร้อยแล้วถึงได้พิมพ์เครื่องได้แล้วก็ตอนนี้ก็คือพร้อมที่จะปรุงก็วันนี้คือก็ได้เชิญกุ๊กพิเศษมาเจอกุ๊กปีเท้าคนด้วยครับ ใส่เกลือด้วย
ปีนันตนาการจากไอ้นี่ตีโมกตาเป้
อ๋อ เกลือด้วยอย่างไรไม่รู้จ้ะเกลือเรียบร้อยแล้วถึงขั้นตอนต่อไปทำเรือพี่เอ็นน้ำเดือดอยู่
นี่น้ำเดือดใส่เครื่องเลย
อ๋อน้ำเดือดได้เครื่องเลยโอเคก็ได้เครื่องเลยนะ อ่า อ่าประมาณ
ไป
อ๋อเปิดแก๊สดิ
อ่า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดแก๊ส เปิดแก๊สเปิดแก๊สหนึ่งหน่อยพี่เต้าอ่ะ
ไอ้แกงมันเดือดดีก็ใส่ปลา
อ๋อไอ้
แกงเดือดก่อน
ให้น้ำแกงเดือดปรุงหลักๆก่อน
นั่นปรุง
แกงกินบ่อยไหมกับร้านร้านนี้
ประจำกินอะไรไม่กินไอ้นี่บ่เรา
อ๋อ โบโรกินไอ้นี่เหรอ
บ่เรากินไอ้นี่ยังไงกับไอ้นี่
อันนี้ว่าเก่งจำนั่นจัง
แม่นไม่ปรุงอ่ะหอมเลยหอมเลยไม่เจ๊ไม่เจ๊อ่ะตีปลาเต้กระทะ
คนหมูโบ
คนหมูโบคน
ไปเดี๋ยว
กินลูกกุ๊กกักแล้ว
นี่ก็ใส่ลูกปลาไปแล้วกันหน้าตาเป็นประมาณนี้
มา
ซึ่งอันนี้ใช้ได้เลยไหมพี่ดาว
เดี๋ยวก่อนไอ้ไอ้ไอ้
เดี๋ยวสักปักก่อนไป
ไอ้ปรุงกับกลักก่อน
อันนี้อันนี้คืออะไรเนี่ย
อ๋อ อ่ามีใบราผลกับใบชา โคมิเตอร์ไง
ใส่จานกับเรานะ
ใช้ยากันกัน
ความ
อ๋อน่ากินร้อยกันเรา
ความลับ
ครับ
อืม
ซึ่งก็ อ่าพริกไทยอ่อน กับบัวกา บัวกาประมาณกำมือ
อ๋อ
โอเคโอน
บัวกาอ่อนไอ้ปอว่าเครื่องปรุงกัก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  ก็มาก็มา
ชาวปลาทุกเหลวก็ใส่
ตาทุกเร็ว
เลย
กัดได้นี่บัมไปเลยใช้บัวกาเลย
ตัวก้า
อันนั้น
อ๋อนี่บัวกาโอเคโอเคครับผม
ตัวก้าปิดรถ
ติดใส่ ติดสด
นี่ไรมันไหลหมดเลยนะ
โชว์แล้วอันนี้ใส่ไปตัวตัวแล้วแต่เดี๋ยวเราไม่ต้องค้นก็
อ๋อ วัดไรมันไหลหมดเลยตั้มกับปันนี้ ก็อย่าเรียกมันร้อย
ได้ได้
ครับ
อ้าว
ซึ่งไอ้นี่ก็ได้ตามเลย
ไป
ไม่ใส่เกลือเลยครับ
อันนี้ได้เลยนะ
อ่านี่ใบราใส่
อ่าใบราอ๋อใบราอ๋อ
ความหอมกลมกลม
กลมๆนี่นะตั้มมันเป็ดร้อน
เป็นรวน
เป็ดร้อนโอเคเลย
อ่าพร้อมที่จะยิ้มแล้ว
ร้อนครับลุกเลยครับลุกแล้ว
โอ้ยโอ้ย
อย่าก่อนนั้นนั่นเลย
โอ้ยอยากคนนั่นนี่ปะเนี่ย
ชีวิตบ้านนา อยู่ตาม
ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้หลังจากเทวีเศร้าคนสวยได้ปรุงไว้เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ครับพร้อมจิ้มกับ จิ้มกันแบบว่า กลางน้ำกลางน้องเลยมากันว่าอยู่กันเต็มเดียวพี่
จิ๋วยันเป็นรุก
กับอยู่ยังเป็นทุกกับมีกับลูกมากๆปีนี้ตั้งเด็กรัฐบาลได้คืนกับลูกให้ รู้สึกบายใจมากครับ ปีประดิษฐ์เป็นเรื่องรู้สึกบายใจไหม
กับใบใช่ครับ
บายปีได้อะ
ใบเยกับร่ำโลลอย
จำรู้เลยโอเค
กับผมอ่า
จำรู้เลย
ร่ำโลลอยกับเนี่ยยุบมันนี่ดีวะ
เออ ซึ่งเมนูเรียบร้อยแล้วก็เราเซกมาเลยครับ
เดี๋ยว ระวังไรเชือกกัด
ไอ้ยะ เสียกัดพอดี เสียกัดพอดี ก็กับอ่าวันนี้กูมีสบายสบายอยู่แล้วคือรู้สึกบายใจเดี๋ยวได้ใจนำ ก็ก็อยากจิ้มหลังอะไรกันหน่อยครับพี่สาวคนด้วย อ่าเป็นคนจิ้มก่อน
ได้
ครับผม
อ่ากินตัวไหนดีเนี่ยมัน
ก็
น่ากินทั้งเป็นนี่ใหญ่เลย อืม อร่อยมากเลยเนาะ
รสชาติ
รสชาติ
เหมือนเดิม
กลมกลม
เหมือนเดิมก็มันสดปลาก็สดใช่ไหมอร่อยมากเลย
อร่อยมากเหมือนเดิม
มัน
ก็ วันนี้จะเลือกในปัตตาการแล้วนะ มุนได้กับ
ภัตตาคารกลางน้ำ
มุนได้เลยเลย
อย่ามุนมานำแกงเพิ่มเลยเดี๋ยว
นี่ครับยก
ภัตตาคารกลางน้ำครับนี่
คือกลางน้ำก็ให้ปีไปทิจิ้มก่อนครับ ก็ไม่ก่อยก่อยจิ้มลังๆเพราะว่า รู้อยู่แล้วว่าคือปีเต้าคนด้วยนี่ตามมากินคืออร่อยเหมือนเดิม
ปานปานปาน
ปันไปบ้างปีเพชร
ปานครับ
บ้านเรา ปีตอนนี้ไปไหนอ่ะเลยนั่นอย่างงู้เลยนี่ก้อยๆกันว่าไม่ได้
มีตัวร้าย
อ๋อไม่ดูไรนะ
ครับเดี๋ยวใจมาเดี๋ยวใจมา
ดีมาก
ที่นี่จะชิมได้ว่าร้อยไม่ร้อย
ครับ
กับลองจิ้มเลยพี่ ปันดูบ้างดิ
กลมกลมรสจัดความหวานความมันอยู่ในเนื้อปลาเนื้อเครื่อง สุดยอดเลยครับ
สุดยอดนะ
ครับผม
หรือมีแบบลูกมาก
ครับ ผมไม่อยากความรู้อะไรแล้ว
ๆเป็นเบื่อ
เย็นเย็นรัง
อ๋อเย็นรังก็เดี๋ยว ว่างปีตอนนี้มาเดี๋ยวโกมิดเขาอยากจิ้มก่อนจะ โกมิดเขาอยากจิ้มกันนะ
เอาเลย
ก็อยากท่านผู้ชมแล้วก็ปีเช้า ปีประทิต ปีเจรี
ครับผม
แล้วก็ปีตอนนี้ที่ยังไม่มาที่
อย่าเล็กมากเลยครับเก็บปิด
ก็อยากจิ้ม
เย็นรัง
เย็นดัง กะจิ้มหรือมีกับลูกหมากเดี๋ยวไอ้หนำอะไรกันกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
มานำยิงขึ้นมาเบื่อเลยนี่จงเรียมเลยไอ้ตัว มาโลเลยนี่
โกมิด จะทำการ
กินกลางก็ตัว
บอกไม่นายแล้วความร้อย
แล้วแบบ กระดูกเปื่อย ไอ้จ้า มีกับลูกหมากเลย มันดิบซี่กัง
เนื้อปลาไม่ความไม่จุดไม่ได้เป็นไอ้น้ำพึ่งใส่น้ำพึ่งเว้นไม่ไม่ได้เลยครับ
ไม่ใหญ่เลย
เออก็ไม่ใหญ่เลยครับ
กาเทปนี้คือเป็นเทปตรงใต้ปีเขา ตอนรับปีใหม่โดย ความอยู่เย็นเป็นสุข
คือกินอาหารกับบ้านๆวันนั้น
กินอาหารบานๆโดยที่ว่าปิดเศรษฐกิจยัง แล้วก็ สามโลร้อย การรู้สึกมีกับลูกหมากตั้งแต่หลังจากรัฐบาลจุดนี้ ได้คืนความสุขให้กับประชาชนแต่ว่าไม่เปลือหรอกไม่ใช่เตาแต่โกมิดเกือบคนประเทศก็เชื่อว่าได้รับกันแบบเต็ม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  ใน วาระดีๆขึ้นปีใหม่นี้ก็ในการส่งท้ายปีเก่าตอนรับปีใหม่ก็โกมิดก็ขอให้เป็นรายการตีหม้อกอกระทะไม่ว่าจะแคว้นเก่าแคว้นไหม ทั้งประเทศ แล้วก็ทั่วโลกที่ได้รับชมรายการตีหม้อกอกระทะ ก็ขอให้มีความสุขคิดหวังสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ประสบ
ปรารถนา
ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการ
ให้อยู่เย็นเป็นทุกข์ตั้งว่าตั้งปีตั้งน้องตั้งครอบครัวทั่วประเทศไทยครับ
ก็ขอให้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขเป็นสุข
ท่านผู้ชมครับรายการ ตีหม้อกอกระทะก็จิ้มกันเรียบร้อยแล้วด้วยความอยู่เย็นเป็นสุขอย่าลืมนะครับรวมอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่นของปักษ์ใต้หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อลูกไอ้แล้ว
อ่า ครับสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับไม่เหลือยุ่งให้มันเปลืออ๋อป้ามีตัดยางกัน
ครับ
ไอ้ยะนี่ตัดยางได้จุดนี้เลย
กับพระจุดนี้ตรงนี้ยุ่งเบียวนี่พอดีลูกอ่อนครับ
อ๋อลูกอ่อนเหรอ
ลูกอ่อน
ผมว่าไปไปเจ๊ยัง
กับต้องช่วยตะมากินตรงนี้
ต้องช่วยกันในรถ
ครับ
บริษัทนู้นช่วยกันเลยเหรอ
ครับ
ครับก็จิ้มตรงนี้เลยใบราใบราเป็นรถ
ไม่ใช่กาจันนะ
จ่ายจันได้น้อยๆกัน
น้อยกันนะ
ต้องโรกัดไม่ได้เลย
ครับผม หอมใบล่าใบล่านี่จะจับจมูกเลยกับเมนูบ้านๆมาเนี่ยกับที่
ครับ
อย่างหนึ่งถึงบัวเต้า
นึกว่าเตาเลย
กับ น้ำตาเลยแหละ
อ๋อทำได้เลย
กับ
ร้อนเหรอเป็นนึกถึงบ่อเตา
หนึ่งถึงบัวเต้าน้ำตาเลยเลยโดยเป็ด
อ๋อก็จะคุยกับบ่อเตา
กับกินเมนูนี้นึกถึงแควนๆของตีหม้อกอตากับ
ครับ
กับก็ถ้าว่ามีอุปกรณ์ มีปลาก็ลองทำดู
ครับ
ความอร่อยกับจัดจีนเลยกับกับป้านสุดยอดกับกับ
ตึงนี้ไปไหนต่อ
กับผมไปแต่ยางลาวกับ
แต่ยังเรา
เป็นยังต่อละ
กับ
ที่ลงลงบ้านนี้เลยนะ
ขึ้นตัดร่องหน
คือแต่น้องคน
นี่ตัดโอกาสหนนึงเดี๋ยว
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าลงหนนึงลาว
ลงเรา
กับ
โอ้โหมัน
กับสามโลลอยแล้วนี่
ไอ้ยะ
ไม่ไหวเลย ลงแง่งโลร่องลอย
ลงยังกัน
ครับ
เอ๊ะลูกหลานนี่ไม่รู้รับหน่วยกันนะ
หวยปนกันแค่นิด
ครับ
ครับครับแควนแควนของตีหม้อกอตา ก็ปันเปลือปีไม้นี้ก็ ค่อยแข้งนะค่อยแรง
พ่อเด้ง
ก็คิดไรก็สมความปรารถนามีมันนี่ใจทุกคน
ครับ
ไปแต่ยังก่อน
อ๋อตัดยังก่อน
กับเดี๋ยวก่อนมานั่งลาว
อ่าได้เดี๋ยวผมนั่งก้อยนั่งก้อย
กับผม กับกับ
ครับ
ตอนนี้ไปตัดยางเหรอไม่รู้เลย
ปามกระทู
ตัดยังเลย
ยางกระตำจำโกง หัวแรงคนขบวนคนเสกซ
เอ๊ะอย่า
โอเคคัด
า
ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ช่วยกันเว้ยอย่าให้เวทนา
เอาแล้วบาเราเอาแล้วบาเรา
เบิดเบิดต้นเปียกเปียก
ฮัลโหลมา อ๋อต้นเบียกเหรอ
ครับฝนตกต้นเปียก
แต่ต้นเบียกก็ไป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 เดี๋ยวเดิมเดี๋ยวเดิมเดี๋ยวเดิม
แต่เดิมเราแต่เดิมเราแต่ตัดเปียก
เกลือตัดแล้วเดี๋ยว
ติดแล้วอ่ะ
ครับเส้นแล้วเกลือ
อ๋อเปลือไอ้ยะ
ต้นเปียกผมว่าเองว่าคือนักอีท
เห็นไหมกำกำเลขคนเลย
อ๋อไอ้นู่นหน้าเปียก
อ๋อเนื้อหน้าเบียกอ๋อไอ้กำกำเลขคน
กินไข่กับปลาปองอย่าให้คนไทยหน้าเป็นไข่ใจเป็นปลาปอง